ภาษาจีน INTREND
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ大家好
บ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการภาษาจีน In Trend Trend
ภาษาจีน in trend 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 trend
เฮ้ยคัง
ครับ
ผมว่าเนี่ยทุกครั้งเนี่ยเราเข้ารายการปั๊บปั๊บปั๊บ In Trend
ครับผม in trend ครับ
ใช้นิ้ว In Trend In Trend
แต่ผมก็งงทำไมผมต้องใช้นิ้วทุกครั้ง
อยาก นั่นดิ ก็มันจะได้ In Trend ไง
in trend ครับผม
มันเป็น
in trend
สัญลักษณ์ประจำรายการเรา
ครับผม
และทีนี้
ครับ
ผมว่าเนี่ยนิ้วอย่างนิ้วภาษาไทยเนี่ยก็เป็นนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย ภาษาจีนเนี่ยมีไหมครับ
อ๋อมาถึงนิ้วนี่เมื่อกี้เราทำท่าเนี่ยอยากรู้ภาษาจีนเขาเรียกอะไร
ใช่นี้เลย ใช่แล้วมีไหมครับ
โอเควันนี้ เดี๋ยวผมสอนให้ครับ
อ่ะ ดีมากจัด
คือว่านิ้วเรียก手指
เฉาจื่อ
手指คือนิ้วนะครับผม
ครับผมเฉาจื่อ
อ
เฉาจื่อจื่อก็คือนิ้ว
ย่างที่เมื่อ ใช่ครับผม
อ่ะครับผม
เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีนิ้วโป้งใช่ไหมนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้
โป้ง อ่ะชี้ นาง ก้อย
วก้อยนะครับ
อ่ะครับผม
โอเค อันเนี้ยที่ใหญ่ที่สุดคือนิ้วโป้ง
อ่ะนิ้วโป้ง
และหมูจือ
หมูจื่อหมูเป็นตัวป่ะ
ใช่
หมู
วันนี้ถูกต้อง
<laughs>
ไม่ถูกต้องก็คือหมูฮะ
หมู
หมูจือ
หมูจื่อภาษาไทยก็คือหมู
ใช่ครับผม ใช่ครับ
หมูที่กินเนื้อหมูอ่ะ
อ่านเสียงกันนะครับอ่านเสียงเหมือนกันหมูจือหมูจือก็คือ
อ๋อ หมูจื่อนิ้วโป้งนิ้ว
นิ้วโป้งนะครับ
นิ้วโป้งก็เหมือนตัวอ้วนๆอ่ะ
ใช่ครับผมหมูจือ
หมูจื่อครับผมไป นิ้วชี้ครับ
食指
ชืสือจื่อ
食
ชืออ๋อ
ม้วนลิ้นเล็กน้อยครับ
ชือจื่อ
食指ก็คือนิ้วชี้นะครับผม
ชือจื่อ นิ้วชี้ชี้
นิ้วชี้
ชี้ไปทางนี้อ่ะชือจื่อ
食指โอเค
ไปครับ นิ้วกลาง
นิ้วเอ้ยขอโทษนะ
อุ๊ย ออกอากาศเซ็นเซอร์ครับครับ
เอางี้แล้วกันนะ จงจือ
จงจื่อ
จงคือตรงกลางนะครับแล้วซึ่ง
อ๋อ นิ้วกลาง
นิ้วเนี้ยนิ้วกลางอยู่ตรงกลางก็เลยจงจือ
จงจื่อก็นิ้ว จงกลางอ๋อ
ใช่ครับผม
ครับผม
นิ้วกลางนะ
จงจื่อ
ต่อมาตัวนี้คือ
เซียจื่อ
ไม่ใช่ครับผมวูมิงจือ
วูหมิงจื่อ
ถูกต้องครับผม
นิ้วนาง
นิ้วนางนะครับ
อ๋อ วูหมิงจื่อ ครับผม
นิ้วสุดท้าย
นิ้วก้อยเล็กนิดเดียว มันก็ต้อง
เฉียวจือ
อะไรนะ
เฉียวจือ
เฉียวจื่อต้องอ่านดีๆนะ เดี๋ยวมันจะแปลเป็นอีกคำหนึ่ง
เฉียวจือ
เสียวจื่อ
เฉียวคือเล็กนะฮะเมื่อกี้มีตัวใหญ่แต่แล้วมีตัวเล็ก
เฉียวอ๋อ มีตัวใหญ่มีตัวเล็ก แล้วก็มีตรงกลาง
เฉียวนะครับผมเฉียว
เฉียวจื่อ
แล้วรวมกันคือเฉียวจือ
อ๋อ เฉียวจื่อกับโป้ง
ทบทวนรอบหนึ่งไหมครับ
ครับผมได้
หมูจือ
หมูจื่อ
食指
สือจื่อ
中指
จง อ่ะ กลับมา จงจื่อ
中指
นิ้วนาง
无名指
无名指
小指
小指
ครับผม
ก็ได้แล้วครับแบบโป้งชี้กลางนางก้อยถ้าคนไทยเรียก
ใช่ครับผม
แล้วทีเนี้ยอย่าง
ครับ
หนึ่งนิ้วใช่ไหม
เท่ากับเลขหนึ่ง
อย่างเงี้ยไม้บรรทัดเราเนี่ย
อ่าฮะ
พังนึกออกใช่ไหมไม้บรรทัดเราเนี่ยเวลาเราวัดเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วแล้วมันใช้จื่อเหมือนกันไหม
ครับผม อืม อ๋อหมายถึงคำยาวใช่ไหมครับคำยาวใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อไม่เหมือนกันนะ
อย่างหนึ่งนิ้วก็จะเป็นหมูจื่ออะไรอย่างใช้จื่ออ่ะจื่อคำเดียวกันไหมนิ้วอ่ะ
คนละคำครับคำละคำครับก็คือผมเข้าใจว่าหนึ่งนิ้ว
อืม ครับผม
ครับถ้าเป็นคำยาวนั่นคือหนึ่งนิ้วนะแต่ภาษาจีนก็คือชุ่น
อ่ะ ชุน
อ่านว่าชุ่นนะครับ
อ๋อชุน
หนึ่งนิ้วคือหนึ่งยีชุ่น
หยีชุนก็ใช้ก็จะเป็นแทนตัวเลขก็เป็นหนึ่งสองสามสี่
ใช่ครับผม และอันหนึ่งหนึ่ง一二三四五
หนึ่งก็ ซัน วู
六七八九十แล้วตัวเลขเพิ่มเข้าไปก็คือ
ลิ่ว อ่า
หนึ่งนิ้วสองนิ้วคือ一寸两寸
ชุน เออชุน
二寸แต่ปกติเขาเรียกสอง寸ไอ
อ๋อ
ไอ
สองชุน
两寸โทษงงงไงครับผม ก็คือ两寸
อ๋ออ่ะแล้ว
三三คือ三寸
สารชุนอ๋อชุนเนี่ยคือนิ้ว
สามนิ้ว ใช่ครับผม
ว่างั้นเถอะ
อืม
ก็แล้วทีเนี้ย
ครับ
ไม้บรรทัดหนึ่งก็
อ่ะ12อันนี้มีใน10อ่ะ
12 นิ้ว ฮะ
อ๋อหมายถึงรู้
เดี๋ยวเพิ่มนิ้วให้
จำนวนใช่ไหม
เออจำนวนดิถ้าสมมติเอาคนไทยอย่างเงี้ย
อ่า ครับผม
บ้านเราบ้านคนไทยก็12นิ้วก็เท่ากับ1 ฟุต
ครับผม อ๋อ
มีไหม
หมายถึงถามฟุตภาษาจีนเรียกอะไรฮะ
เออ มีไหม
มีครับผม
ว่า
ยี่尺
ยี่十
ยี่尺ก็คือหนึ่งฟุตนะครับ
ยี่十อ๋อยี่十ยี่ก็20ยี่
ครับ ยี่คือยี่
ยี่
แต่เวลาอ่านก็คือยี่ฮะแต่尺หมายถึง
ชื่อนี่ก็ฟุตป่ะ
ฟุตก็คือ尺ครับ
ชื่อฟุตอ๋อ
อืมใช่ครับผมอืม
อ่ะมี1 ฟุตแล้วมันมีอีก
อ่าฮะ
เป็นโหล
เหรอ
12โหลอะไรอย่างงี้ก็เท่ากับหนึ่งโหล
อ๋อหมายถึงจำนวน 12เหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่ได้12โหล12ก็ถ้าเป็นจำนวนจะเป็นสิ่งของอะไรเงี้ยก็เท่ากับ
อ๋อก็คือจำนวนเป็น12ก็คือเท่ากับหนึ่งล้อ
ก็หนึ่งโหล มีไหม
ภาษาจีนก็มีนะ
ว่าไงครับ
ตาครับ
ตานี่แปลว่าโหล
ตาคนครับ
ฮะ
ไม่ใช่กันเราแรกครับผม
<laughs> ไม่
ยี่ตาก็คือเท่ากับ12เอ้ย10จำนวน 12ครับคือเท่ากับหนึ่งล้อนะครับผม
ยี่ตา หนึ่งโหล จำนวน อ่าอืม
ยี่ตา
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืมแต่ไม่ใช่ภาษาไทยคำว่าตานะก็คือตัวภาษาจีน
อ่ะ
เอ้ยตัวภาษาจีนยี่ตาคำว่าตาก็คือตีครับ
ครับ ตาคือดี
ตีตี
ตีอ๋อ
ครับ
ตาเลยนี่อะไรอย่างงี้ป่ะ
ยี่ตาก็คือ12ครับ
อ๋อ วันนี้เราก็ได้เยอะเลย
เอ้ย นอกจาก นิ้ว มือเนี่ย
ครับผม
ยังมีอีกนิ้วหนึ่งนะฮะ
นิ้วอะไรข้างล่างป่ะ
เขาเรียก ถูกต้องต้องถอดรองเท้าครับไม่ต้องเลย
ไม่ต้องครับเดี๋ยวมันกลิ่นมันออกครับสงสารตากล้องผม
ครับผมก็คือเจียวจื่อ
เจียวจื่อ
เจียวจื่อก็คือ
เจียวจื่อนิ้วเท้า
นิ้ว เท้าครับผมใช่ครับ
แล้วนิ้วเท้าเนี่ยมันนับเหมือนกันไหม1 2 3 4 5เนี่ย
เหมือนกันครับผมแต่ว่าต่างกันที่ว่าอันนี้คือเสาจื่อนิ้วมือนะแต่ถ้าเป็นเจียวจื่อ
อ๋อ จื่อ เช้าจื่อนิ้วมือ จะเจียวจื่อนิ้วเท้า
ก็คือเจียวจื่อเป็นนิ้วเท้านะครับผม
อย่าออกเสียงผิดนะเนี่ยเจียวอ่ะเจียวอ่ะ
เจียวเจียวจริงๆครับผม30กำลังเจียวเนี่ยเจียวจื่อ
ใช่ โอเคครับวันนี้เราได้ทั้งนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วนางนิ้วกลางนิ้วก้อย
ครับผมแต่ว่าคุณผู้ชมอาจจะงงว่าต้องเขียนยังไง
แล้วก็ ถูก
เจอกันแบบหน้าครับผม
ใช่ครับ
ภาษาจีน INTREND
อ่ะกลับมาแล้วครับ
กลับมาอยู่กับเรานะครับผม
ครับเอาแม่ครับมานั่งฝั่งไหนกัน
คือทุกครั้งเนี่ยครับแบบนี้ผมจะสลับกัน
ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆ
ครับผม
นะเราจะสังเกตได้ว่า
เนื่องจากผมจะต้องสอนโดยอักษรจีนนะครับ
ครับผม
ฝั่งนี้จะถนัดกว่านะครับผม
จะเขียนไม่ถนัด ฝั่งนี้จะเขียนไม่ถนัด
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่างงงนะครับ
อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยครับ
โอเค
มา ประจำ
ประจำ
ตำแหน่ง พร้อมครับ
<coughs> ต้องเขียนภาษาจีน INTREND ก่อนไหมครับ
อ่ะได้ ปั๊บ ภาษาจีน INTREND เดี๋ยวนี้อาคังนี่พัฒนาฝีมือขึ้น
เหรอครับ
ครับเขียนสวยภาษาไทยนี่แบบสุดยอดเลยนะ
คำแรกนะครับ
ไปเลยครับ
นิ้วนี้นิ้วโป้งนะครับ
มูจื
มูจื
ต้องวาดรูปนิ้วโป้งอะ
ไม่ดังครับผม
หมูจือ หมูจือ
มูจืนิ้วโป้งนะครับผม
หมูจือนิ้วโป้งครับผม
ต่อมา
นิ้วชี้
นิ้วชี้食指
สือจือ สือจือนิ้วชี้
นิ้วชี้นะครับ
ครับผมไปแล้วครับ
คำที่สามตรงกลาง
นิ้วตรงกลางจงจือ
นิ้วกลาง ถูกต้อง
นะ
ถั่วต้ม
ถั่วต้ม จงจือ
จงจือ
จงจือ อันนี้มันเขียนยากไหมครับแต่ละคำ
ใช้เวลานานพอสมควรครับแต่ คำพยายามอยู่ที่ไหนคำสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ
ความสำเร็จครับโอเค
ครับ จงจือ
จงจือนิ้วกลาง นิ้วนาง
นิ้วสี่นิ้วนาง 无名指
วูหมิงจือ นิ้วนางนี่คำจะเพิ่มมาหนึ่งคำ
เพิ่มอีกคำหนึ่ง
วูหมิงจือ
无名指
ครับ
คำสุดท้ายนะครับ
นิ้วก้อย
นิ้วก้อยนะครับ
นิ้วน้องเล็ก
นิ้วเล็ก
ฮอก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 
小指
เสียวจือ
小指นิ้วก้อยนะครับผม
เสียวจือนิ้วก้อยแล้ว
ต่อมาที่เมื่อกี้ยังสอนในคำหนึ่งและ1นิ้วของภาษาจีน1นิ้วเท่ากับ ยีชุน
ยีชุน
คำที่6นะครับ
ยีชุน
ตัวนี้ครับยีชุนก็คือเท่ากับ1นิ้วก็คือคำยาวนะครับผม
ความยาว
อีกคำหนึ่งก็เรียก ถ้าเป็น12นิ้วเนี่ยใช่ไหมครับ
1 ฟุต
1ฟุต ยี่尺
ยี่สิบ
ก็ใช้ยีชุนเมื่อโทษนะครับเมื่อกี้หนึ่ง เมื่อกี้ยีชุนอันนี้1ยี尺
ยี่สิบ
ตัวนี้คือ1ฟุตนะครับ
แล้วก็
อีกคำหนึ่งก็คือ1ล้อ
1 โหล
1ล้อคือยี่ตา
ยี่ตา
ซึ่งตัวนี้ตานะครับก็คือเท่ากับภาษาไทยก็คือตีนะครับ
ครับ อ๋อตาก็ตี
ใช่ครับผม แล้วก็คำสุดท้ายที่เมื่อกี้สอนเอาไว้คือนิ้วเท้า
ครับ นิ้วเท้า โอ้วันนี้ได้ต้อง9 คำ
วันนี้ถือว่าเป็นพิเศษนะครับ
แน่นเลยครับ ครับผม ปั๊บ
สังเกตดูนะครับว่าเจียวจือกับเสาจือคือ
เจียวจือ
นิ้วเท้ากับนิ้วมือเขียนคนละแบบกันนะครับแต่ออกเสียงเหมือนกันครับก็คือเจียวจือฮะ
นิ้ว อ่าฮะ เจียวจือ
ใช่แล้วครับผม
โอเคเอามาทบทวนกันดีกว่าครับ
ทับทวนรอบหนึ่งครับผม
ไป เลยครับ
คำแรกก็คือ
หมูจือ
หมูจือนิ้วโป้งนะครับ
นิ้วโป้งครับปั๊บ
食指
สือจือ
ก็คือนิ้วชี้
ต่อไปครับ
ตรงกลางนะครับจงจือ
ครับ โอ้เก็บได้แล้ว
ขอไปนะครับ
ตีครับ
จงจือก็คือนิ้วกลางนะครับผมแล้วก็หมูวูมิงจือ
ครับผม วูมิงจือ
ก็คือนิ้วนางนะนิ้วสุดท้ายนิ้วก้อยนะครับผม
นิ้วก้อย
แต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมต้องนิ้วโป้งแน่นอนครับผมเพราะเก่งสุดยอดนะครับผม
ตุย ถูกต้องครับ
สำหรับคำยาวนะครับก็คือยีซุน
ชุนยีชุน
ยีซุนคือ 1 นิ้วนะครับผม
ครับ
แล้วก็ยี่ฉือ
ยี่ฉือ
ก็คือ1ฟุต
1 ฟุตอันนี้ครับ
ต่อมา ตานะครับ
ตา
ตาคือ1 ล้อนะ
ตี
ตีความหมายคือตีนะครับ
ตีแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ตี
ใช่ครับความหมายตรงๆก็คือตีแต่ว่าพอใช้เป็นจำนวนนะครับก็คืออีตานะครับ
ครับ ครับสุดท้าย
สุดท้าย
เอามา
อยากจะถอดจริงๆอยากเลย
โอ้เดี๋ยวเบรกเดี๋ยวจบรายการผมให้ถอดโอเคนะโอเคนะ
เดี๋ยวกลัวตากล้องทรมาน
ถูกผมด้วยเด็ก
เจียวจือครับผม
เจียวจือนะ
เจียวจือคือนิ้วเท้านะครับผม
โอเคครับวันนี้เราได้มาเต็มที่เลย 9 คำ
เต็มที่ ครับผม อยากจะทบทวนอีกรอบหนึ่ง
ยังอีกเหรอ
โทษทีคราวหน้า อยากจะทบทวนคราวที่แล้วที่เราสอนเอาไว้
ครับ
คำว่านิ้วนะ
นั่นไง
ก็คือหนีจนนิ้ว
หนีจะเหนียวคังเหนียว
ก็คือเท่ากับใช้นิ้ว
นิ้วโป้ง
โป้งนะครับคือว่าคุณเก่งมากครับ
หมูจือนะ
นี่หันนิ้ว
นี่เหินเหนียว
ขอให้คุณผู้ชมของเรานะครับทุกคนหันนิ้วนะครับ
หันเหนียว
สำหรับวันนี้
เดี๋ยวดีครับอาคัง
ครับผม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมก่อน
ครับ
รายการเรามี Facebook Fanpage แล้ว
เหรอครับ
กดไลค์ได้เลย search คำว่าChinese INTREND
Chinese หรือว่าภาษาจีนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ภาษาจีน INTREND
ครับผม
ครับผม
โอเควันนี้เราต้องขอตัว
ครับผม
ไปก่อนดีกว่าครับโอเคสำหรับวันนี้
เจอกันมาครั้งนี้อาทิตย์หน้าครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ 再见
再见ภาษาจีน INTREND ภาษาจีน INTREND。